ขอขอบคุณคุณแม่สิมากๆนะคะ ที่ท่านได้เมตตาปิดร้านน้องชมพู่นะคะ 700 คะแนนนะคะ ขอให้คุณแม่และครอบครัวนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะคะ แม่ควานได้นำผลไม้มาป้อนน้องชมพู่แล้วนะคะ แม่จ๋านะคะ นี่นะคะ ได้ทานเยอะๆเลยนะคะ ขอขอบคุณคุณแม่สิเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านรักและเมตตาชาวช้างเสมอมานะคะ คุณแม่ทำบุญเท่าไหร่ก็ขอให้ท่านได้กลับคืนเป็นล้านๆเท่านะคะ แม่จ๋านะคะ ขอขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ <coughs> เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ แม่จ๋านะคะ เพิ่งอาบน้ำมานะคะ ตัวดำ